สวัสดีค่ะมื้อนี้ผู้สาวทบมาเยี่ยมมายาม ไอ้ พี่ชายเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวค่ะ เบิ่งไก่พันธุ์ไก่ตีเนี่ยค่ะ ตกลูกออกมาลูกละ โตละ2,000พุ่นเด้ค่ะบางทีค่ะเหมาะบ่ค่ะ ไก่ตีทั้งนั้นเลย
ไปถุงละ5 บาท
เป็นแต่อยู่เนี่ยสิมาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่หลายหลายมาเบิ่งเนี่ยค่ะ แดงจึงคืงอยู่บลูเบอร์รี่ คือกันกับไอ้ม่อน เนาะ คือกันกับม่อน
ต้นม่อนนี่ล่ะ
ต้นม่อนเนาะบลูเบอร์รี่
มันนอกเงินม่อน
พุ่นน่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ
ม่อนนั่นม่อนคือกัน
เพิ่นสิเก็บ
มันบ่เป็นหมากม่อน
มีแต่หมากแดงจึงคืงอยู่เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่
มาตัวนั้นแล้วคือบ่หลายปานนี้อ่ะ
มาเขียวนี่
อันนี้มันสุก
เป็นจะนาย
เอาหน่วยสุกสำๆหวานอยู่เด้ค่ะ หน่วยแดงๆเอาไปไว้กระดำ
แพตตี้แพตตี้
กัน เบิ่ง เพิ่นว่ามันสิเก็บไปฝาก ไผพอมั้ง
ฝากแพตตี้ฝากลูกชาย
บลูเบอร์รี่พุ่นนะคะเต็มถังหนึงเมืองเนี้ย
เสียงลงเลยสิได้สูงไหม
อุ้ยมีแต่หน่วยดำๆหวานเด้
ออกลงมาตัวเนาะต้นมันบ่
เอาบันไดนี่อยู่ดิ
หั่น นี่ก็คอกไก่มันงามน้ำขี้ไก่นี่แหละ ตรงเนี้ย
คุณใจเสียบ่จังหวะ
อันนี้
สามพี่น้อง
ไปใส่หยัง
สองนามสกุล ผู้หนึ่งเอาขืนกับสามี
เศร้าเราแล้วเปลี่ยนเป็นของเจ้าของแล้ว
<laughs> ดี
เป็นมุตตะกอนแล้ว
พี่น้องสามนามสกุล
แล้วเขาว่าเขาว่า
สองนามสกุล
มีแต่มุตตะกอนนี่ล่ะอยู่โรงเรียน
ดี
แม่น สีนวลนั่นมุตตะกอนพะนะ
ไผ่
รักแม่ผู้รักแม่พ่ออ่อน
ดี เอามูลตะกอน
โอ้มุตตะกอนเด้อ
ปาดอันนี้ไอ้หน่วยนี่ดำดำมึงเนี่ย หวานเท่าใดพี่น้องบลูเบอร์รี่
หวานจ้ะ สะอ่อนสะอ่อนโอ้ย
จะเฝ้าทรงเด้อมื้ออื่นไม่เอาอีกจักตากันยังทรงได้
เออ
เนี่ย
เดี๋ยว
ผู้สาวท่อบอสิเก็บไปกิน บ่เปรี้ยวเด้ค่ะ
บาน
มื้อนี้เสียง
หวานอมเปรี้ยว แต่หน่วยแดงๆมันสิเปรี้ยวแน่หน่อยหนึงบลูเบอร์รี่อยู่ไอ้ตอนนั้นไปเที่ยวไร่ จิมสันบ่ฮะ
บ่เป็นหยังขันมื้อนึงสองมื้อ
อยู่โคราชน่ะ เพิ่นขายเป็นขีดเด้ค่ะ
อยู่ตลาดนัดเพิ่นก็ขายเพิ่นขายถุงละ10
แพงอยู่เด้
บาทอยู่ตลาดนัด
บ่
ถุงนึงก็ได้กำเดียวนะ
อ๋อจ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็เอาอันเอาแก้วใส่น้ำ
เบิ่งแหน่ คุณพี่ไอ้ใส่ถุงหน่วยดำๆให้แหน่
บ่ได้ เที่ยวหรอกวะวันไหนเที่ยว
สิถ่ายรูป เบิ่งแหน่สิเก็บหน่วยดำๆไว้กินต่างหากนะ
สองมื้อสามมื้อบ่เป็นหยัง
หน่วยแดงๆสิส่งพัสดุบ่
ก็บ่แดงไป
อู้ยนี่ก็ดำเนี่ย
ส่งวัสดุไปให้ลูก
เออเอาโหลดไม่ตั้งไหนก็เอาโหลด
อ่อนซ่อนมันหล่นทิ้งซื่อๆพวกเนี้ย
แม่นนั่นก็มันก็ล้นซื่อ
หลายต้นอยู่เด้ค่ะพี่น้อง
กินไปพร้อม
หลายเกินประมาณสุดนะคุณหลับพวกนี้ต้องแนมโลนหลดนะมันหลาย
พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ ต้องมันกะโลนมันบ่มีไผกิน
หวานหวาน
ไม่หรอกงูแต่หนึ่ง
ผู้เฝ้าอยู่นี่กินบ่เป็นได้กินได้แต่เบียร์
<laughs> ชอบเป็น
เบียร์กินเป็น เฝ้าซื่อๆแต่ไก่ขนาดไก่ตียังบ่กล้ากินเลย <laughs> มันตัวละแพง
อยาก ได้กินเยอะ
เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งไกลๆเด้อ ห่วย
จังไดไก่ภาษาไก่ติ
พุ่นน่ะ
เหยียบไปแห้ง
โอ้ยเดี๋ยวเป็นไก่ของบ้าน
ไอ้
นั่นเลยที่สุดเลย
เบิ่งนี่ สิเก็บผู้สาวถ้าบอกสิเก็บแต่หน่วยดำๆหรอก สิเอาไปกินบ้าน เจ๊จะเก็บหน่วยแดงเด้อใส่ถุงเดี๋ยวหนูเก็บเอง กาแค่นี้แหละค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะมาเที่ยวสวนบลูเบอร์รี่
ได้ยินครับ
ค่ะ
ครับมีครับ
เบิ่งแหน่ต้นกองอยู่ ถ่ายใกล้ๆก็ได้เป็นตานี่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
ชานเดียว800
พุ่นน่ะเป็นหัวยมยวงอยู่
ครับ
เนาะ
สองชาน1,000ครับ ครับใช่ใช่ใช่
สามพี่น้องมาเก็บบลูเบอร์รี่นะครับ
กว้างเท่าไหร่